ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP กับ LUNA เนื่องจากในช่วงนี้ผมไม่สามารถที่จะ แยกเหรียญออกได้นะ คอนเทนต์มันน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอคอนเทนต์ละกัน แล้วเดี๋ยวผมจะแยกคอนเทนต์ออกมาให้นะครับ ผมก็ขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Luna Classic กับ USTC นะครับ โดยเฉพาะ Luna Classic เนี่ย ดอก 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใคร สนใจสำหรับหลักสูตรต้นน้ำ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ก็เรียนก่อนรวยก่อนนะครับ มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยง โอเคนะครับ ก็ เรามาถึงเรื่องของ LUNA หรือ TERRA นะครับ ช่วงนี้ ช่วงแบบวันเสาร์เนี่ย USTC ก็พุ่งประมาณ 25-15% นะครับ ข่าว ลือสะพัดจากคุณเวกัสมอฟนะครับ สมาชิกผู้ตรวจ สอบนะ หรือ Validator ที่เป็น ของ TERRA หรือ Luna Classic เปิดเผยนะครับว่าจะมีการนำเสนอข้อเสนอที่จะตรึง peg USTC ที่ 1 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ แนวโน้มของชุมชนเนี่ยก็มีความรู้สึกตื่นเต้น นะครับ ก็เลยทำให้ราคาของ USTC ในการขยับนะ ก็ผมได้ทำไปหลายคลิปแล้วว่าถ้าดูตามเทคนิคเนี่ยกราฟวัน พร้อมมากๆนะครับ ในการที่ จะเป็นกระทิงครั้งใหญ่ แต่ส่วนตัวผมไม่รู้นะครับว่า ราคาเนี่ยนะครับของสินทรัพย์เนี่ย มันจะไปเท่าไหร่ใช่ไหมนะครับ เราก็ไม่รู้ไง นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ repeg จริงหรือเปล่านะ เรารอมาหลาย peg แล้วนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ถึง ถ้าเกิดมันเป็นราคาคุยล่ะ เหมือนกับปีก่อนๆที่ผ่านมาปี 2023 22 อย่างเงี้ย นะครับ เกี่ยวกับการ repeg เนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ถ้าเกิดเป็นราคาคุยอะนะครับ ถามว่า ปล่อยผ่านก่อนได้ไหม หรือไม่เก็บเหรียญเนี้ยนะครับ บอกว่าเสียเวลาอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณ นะครับ แต่ต้องอย่าลืมว่า ถ้าดูในปี 2024 เนี่ยนะครับ ปี 2022 เนี่ยขึ้นมาถึงประมาณ 0.09 นะครับ 2024 คือขึ้นมาประมาณ 0.07 นะครับ ถ้ารอบนี้ ผมไม่รู้นะว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือในรอบนี้ มันก็ใกล้กับตลาดกระทิงเข้ามามากๆแล้วแหละ นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าถ้ายังไม่เกิดการ repeg จริงๆ LUNA ไอตัวของ USTC เนี่ยกว่าจะลงเนี่ยน่าจะหลัง ตลาดกระทิงนะครับอย่างน้อย1ปี คืออันเนี้ย ผมกำลังบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว คุณอาจจะต้องเก็บนะครับทำกำไรอีกสักรอบหนึ่ง นะถ้าสนใจนะครับถ้าไม่สนใจผ่านไปเลยง่ายๆ นะครับเพราะว่า เหรียญมันก็อุปทานหลักประมาณเกือบหมื่นล้านอยู่แล้ว นะครับมันก็ไปแค่1ดอลลาร์ฉะนั้นคุณต้องใช้เงินอย่างน้อยเนี่ย 3,000 ถึง 4,000 บาทถึงจะพอมี เห็นผลกำไรอย่างงดงาม นะครับ เนาะก็ประมาณ 3-4,000 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้ นะ ฉะนั้น ผมไม่รู้นะว่าไปเท่าไหร่ นะครับแต่ สมมุติว่าปีที่แล้วมันขึ้น 0.07 ปีนี้ ขึ้นไปถึงประมาณ 0.4 0.5 ผมว่ามันจะลงยากนะครับอาจจะต้องรอกันเป็นปีเลยนะครับกว่ามันจะย่อลงกลับมาที่ 0.01 อีกรอบหนึ่ง นะครับผมก็เชื่อว่า น่าจะไม่พลาดละ นะครับคือไม่น่าจะแบบว่าไม่ย่อละเนี่ยจะเป็นจุดที่มันน่าจะไปถึงจุดสูงสุด นะครับเราจะเป็นจุดที่ย่อยาก ก็ให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับก็อย่าไปเชื่อปากหมูปากหมามากนะ แบบว่าคอมเมนต์มาบอกอ่ะหลายเพกแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะเพกสักทีถึงจะได้เก็บนะครับมันก็ ไม่ยอมให้คุณได้เก็บหรอก นะครับถ้าเกิดรู้ว่า ข่าวของการ repeg อะไรมาเนี่ยนะครับส่วนตัวผมยังไม่ได้เชื่อเรื่องของการ repeg นะครับเพราะว่ากฎระเบียบเรื่องเกี่ยวกับ stablecoin ยังไม่ออกมานะครับ ก็แต่เชื่อว่า USTC เนี่ยขึ้นใหญ่ Luna Classic แล้วก็ Luna 2.0 ขึ้น คือเป็นรอบของเขาแล้วนะครับดูจากการเผา USTC เผา2ก้อนไม่รู้เผาจริงหรือเปล่าด้วยนะครับตั้งแต่ปี 2023 แล้วก็ ข่าวลือว่าจะเผาก็ไม่เผานะครับพอจะเผาก็ทำคีย์หายทั้ง แล้วก็ข่าวก็หายไปอะไรอย่างนี้นะครับส่วน ลูซีนะครับกับ Luna 2.0 ก็ต้องรอ นะครับรอเรื่องของ ไอ ทางรายใหญ่นะครับเขาตรวจสอบ นะครับหมายความ ว่าทางผู้พิพากษาเนี่ยเขาจะมีการเคลียร์คัดนะครับในเรื่องของ การวางโครงสร้างหนี้อะไรอย่างนี้นะฉะนั้นเรื่องของ Luna Classic กับ USDC ก็ออกมามองอย่างนี้นะครับว่า มันขึ้นแน่นะครับอย่างน้อยขึ้นไปสักเอาเล่นคิดเล่นๆนะครับคือ 0.07 นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดหลังจากนี้ตลาดกระทิงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเก็บย่อลงไปแล้วนะครับก็คือขึ้นแล้วก็คือขึ้นเลย นะก็ย้ำทุกคนว่า ต้องรีบแล้วนะครับสำหรับ USTC นะก็ใครคิดว่าทฤษฎีอะไรไร้สาระผม ก็บอกประมาณนี้ว่าอย่าเพิ่งคิดอะไรเป็นไร้สาระนะครับเก็บไว้ก่อนดูก่อน นะ ถ้าเกิดเสียเวลาก็ข้ามเลยนะครับแต่ใครชอบผมก็แนะนำว่าต้องพิจารณาดู นะครับมันก็มีประโยชน์แหละ เพราะ USTC ราคามันก็ไม่แพงนะครับจะไปใกล้1ดอลลาร์เอาสัก 0.1 ผมว่าถ้าเกิดผมตั้งลองไว้สัก10ดอลลาร์เนี่ยหลัง FOMC ย่อเนี่ย แล้วมันไปได้มันก็คุ้มแล้วนะครับได้เป็น 200-300 ดอลลาร์แล้วอะนะครับหรือใครจะอัดแบบเต็ม steam อะนะครับคือ6-7 พันถึงหมื่นบาทเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดที่คุ้มแล้วแต่ผมว่าใส่ long อ่ะคุ้มกว่า นะครับถ้า USTC นะ ผมคิดว่าใส่ long คุ้มกว่านะครับถ้าเกิดไปเรื่อง ไปในส่วนของ spot เนี่ยน่าจะต้องยาวพอสมควรนะครับ1ดอลลาร์เนี่ย ต้องรอ repeg จริงๆนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแต่ราคาไประดับหนึ่งเนี่ยแน่นอนนะครับมองไว้ภาพนั้นมากกว่า อ่ะนะครับ มาข่าวที่2คือข่าวของ XRP นะครับตอนนี้ มีการซื้อ XRP 20 ล้านจากกระดานแลกเปลี่ยนชั้นนำของเกาหลีนะครับ กระดานนี้คือ Upbit นะครับกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำติด top 5 ของเกาหลีใต้นะครับก็มีการซื้อภายใน 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อันนี้มาจาก One Alert นะครับพบมีการโอน XRP ประมาณ 20 ล้าน XRP นะครับมูลค่าประมาณ 11,733,269 ดอลลาร์จาก Upbit ไปยัง Unknown Wallet นั่นเองนะครับนี่ก็ทำให้เห็นนะครับอันนี้เป็น มาจาก One Alert วันที่ 15 กันยายนปี 2024 ใน X หรือ Twitter นะก็ XRP ก็มีการเคลื่อนไหวใหญ่ก็ น่าจะเป็นการทำรอบสั้นๆก่อนเข้า FOMC นะครับที่จะมีการ น่าจะย่อครั้งใหญ่พอสมควร อ่ะนะครับ หัวข้อนี้สำคัญมากคือ RIPPLE Hedera และ Aptos นะครับ ร่วมมือปฏิบัติตามมาตรฐานของ MiCA นะครับ สะกด MICA ในสหภาพยุโรปก็ผลักดัน นะครับ ไอแผนเนี่ยอย่างยั่งยืนเลย นะครับ อันนี้เป็นมูลนิธิวิทยาศาสตร์ DLT หรือตัวย่อว่า DSF นะครับ ประกาศเปิดตัว MiCA Crypto Alliance นะครับ ตัวนี้ วันที่ 16 กันยา โดยมี ประมาณ 3-4 องค์กรร่วมกันคือ Hydra RIPPLE แล้วก็ Aptos Foundation นะครับ Aptos เนี่ย เป็นอีกเครือข่ายหรือเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะ ที่ผมดูเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมดูโปรเจกต์เนี่ยของ Aptos เนี่ยเขา จะ sync เรื่องของ digital dollar โดยเฉพาะเลยนะครับ Aptos นะครับ คือ digital dollar เนี่ยคือมีการใช้อยู่ในระบบเนี่ยของเขาเนี่ย นะครับ Aptos เนี่ยน่า จะเป็นเครือข่ายกับพวก FTX หรือ ของ RIPPLE พอสมควรนะ ผมเห็นการกำเนิดของ Aptos มันนะครับ มันไม่ค่อย คือมันกำเนิดมาแบบ อยู่ดีแบบเข้ากระดาน Coinbase ได้เลยนะครับ แปลว่าเส้นน่าจะค่อนข้างใหญ่พอสมควร นะเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งตามคำแถลงการนะครับ ที่แบ่งปันกับ Crypto Slate นะครับ อันนี้เป็นกฎระเบียบของ Market in Crypto Asset หรือ MiCA นะครับ ได้รับการอนุมัติจากสหภาพยุโรป เมื่อไม่นานมานี้ก็มีเป้าหมายเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ได้รับการควบคุมนะครับ แล้วก็ปกป้องโดยคริปโตไปพร้อมกับการส่งเสริมนวัตกรรมตรงนี้นะครับ ตามรายงานมาตรฐานของ MiCA ก็กำหนด ในการเปิดเผยข้อมูลที่เข้มงวดนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ให้บริการของคริปโตนะครับใน CASP นะครับ ก็รวมถึงการแลกเปลี่ยนแบบ SEC ด้วยหรือแบบศูนย์นะครับ ผู้ให้บริการเนี่ยเหล่านี้ต้องมีการเปิดเผยผลกระทบต่อสภาพอากาศนะครับ เพราะว่า อย่างที่คุณ เศรษฐาได้ไปนะครับ เรื่องของ Greenhouse นะครับ เรื่องของโลกร้อน นะครับ เป็นกองทุนตัวหนึ่งจาก BlackRock ก็จะได้นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าน่าจะประมาณปีหน้าเนี่ยแหละ กระแสเรื่องของ โลกร้อนเนี่ยจะแรงมากๆนะครับ เหรียญไหนที่ลงทุนกับพวกโลกร้อนเนี่ย นะครับ อย่างเช่น WETH หรือ VeChain เนี่ย น่าจะได้รับการผลักดันอย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นกระแสหลัก นะครับ ต่อจาก AI นะครับ ก็จะเป็นโลกร้อน นะ อันนี้รายงานมาตรฐานของ MiCA นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ตัวของ ADA หรือ CARDANO ด้วยนะครับ ADA หรือ CARDANO น่าจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ข่าวเหมือนกันว่า ADA หรือ CARDANO เนี่ย เขาก็ ADA หรือ CARDANO ใช่ไหมนะครับ ก็เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนนะครับ แล้วก็มี reference นะครับบ้าง เกี่ยวกับ ADA ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่า ตอนนี้ ผมเชื่อว่าตอนประมาณสักต้นปีเนี่ย นะครับ กระแสโลกร้อนน่าจะมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นกระแสหลัก นะครับ น่าจะแทน AI ด้วยนะครับ กระแสโลกร้อนอ่ะ ฉะนั้นเหรียญอย่างพวกเวท VeChain นะครับ เหรียญอะไรอีกอ่ะนะครับ เหรียญADA เนี่ย ในช่วงต้นปีเนี่ยน่าจะแรง ผมก็มองไว้ประมาณนี้นะ ฉะนั้น ไอตัวของ ADA เนี่ยนะครับเขาหรือ CARDANO เนี่ยเขาเป็นมูลนิธิเนาะ นะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเขาก็ มีความร่วมมือนะ ผ่านความร่วมมือกับ Crypto Carbon Rating Institute นะครับ หรือ CCRI นะครับ ก็เป็นตัวบ่งชี้ความยั่งยืนของบล็อกเชนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เกี่ยวกับ ADA หรือ CARDANO นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Flare Network นะ ตัวของ Flare Network เนี่ยเป็นข่าวสุดท้ายของกลุ่มของเหรียญ XRP ก็จะเป็นเรื่องของ Flare Network เนี่ยจะมีการอัปเกรด เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ คือ V2 เขาจะใช้ตัวชื่อตัวย่อว่า FTSOV2 นะครับ เพราะว่า Flare Network เนี่ยเป็นเดิมทีใช้ชื่อนี้เป็น Layer 1 นะครับ แต่ว่ามีการเพิ่ม EVM เข้ามา เป็นเทคโนโลยีของ Layer 2 นะครับ ในการพัฒนาตัวเองต่อไป ให้มันเป็น V2 นะครับ เพื่อจะเอาไปใช้กับ DApp นะ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรมาก น่าจะเน้นนะครับ เรื่องของปรับขนาด ความจำ การวิเคราะห์ การเก็บพื้นที่ ความรวดเร็ว นะ เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของ V2 อยู่แล้ว แต่ว่า Flare Network เนี่ยระบุว่าเวอร์ชันใหม่จะรับ feed ข้อมูลได้ถึง 1,000 รายการเลยนะครับทำให้ประเภท ทำรวมถึง สินทรัพย์นะครับ และประเภทข้อมูลจะยิ่งหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ และ เข้าใช้ในระบบได้ นะครับ แล้วก็จะมีการร่วมมือกับ Oracle นะครับ อยู่แล้วนะ ซึ่ง Oracle เนี่ยก็จะทำการพัฒนาเรื่องของแพลตฟอร์มพวก DApp ในการชำระเงิน นะครับ ดังนั้นการอัปเกรดเนี่ย FTSOV2 เนี่ยคือการพัฒนาเรื่องของ DApp นั่นเองนะครับ ที่จะปรับเข้าใช้กับสัญญาณตัวของบล็อกเชนให้มัน มีคุณสมบัติที่เป็น layer 2นะครับ อันนี้ก็บอกว่า FTSOV นะครับ ก็มีแอปพลิเคชันนะครับ ในเรื่องของReal Asset นะครับ เราก็มีศักยภาพมากมายถึงรวมถึงแพลตฟอร์มเรื่องของ Bank Currency ด้วยนะครับ คือพวกการกู้ยืมสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ออปชันแบบถาวร หนังสือสั่งซื้อนะครับ ข้าม chain และสินทรัพย์ไอเป็นพวก Real Asset หรือ RWA ด้วยนะครับ แล้วทีมงานก็จะมีbackup อยู่เบื้องหลังนะครับ ในการพัฒนาตัวนี้ ฉะนั้นตัวของ V2 เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้แอปเนี่ยของสายของ Flare Network เนี่ยนะครับทำได้ออกมาได้ดีขึ้นนะครับดังนั้นเขาได้อธิบายว่า FTSO V2 เนี่ยหรือเวอร์ชัน2เนี่ยคือเวอร์ชันอัปเกรดนะครับของ Flare Series Oracle แบบดั้งเดิมนะครับ สร้างมาเพื่อทำให้การ feed ราคาแม่นยำทันเวลาและกระจายอำนาจนะครับ และสำหรับการประเมินหลักประกันนะครับของโปรโตคอลการกู้ยืมและการซื้อขายของ DApp นะครับ ก็เรื่องของการกระจายอำนาจนะครับดังนั้นการกระจายอำนาจถ้าเกิดจะกระจายอำนาจได้เนี่ย เทคโนโลยีมันต้องพร้อมนะครับสำหรับการเข้ามามีส่วนร่วมของบรรดาชุมชนต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวของ Flare Network นะก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของคุณโรเบิร์ตคิยาสกินะครับ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ เป็นเศรษฐีอายุ 70 ปีนะครับ ตอนนี้แกก็บอกเป็นนัยยะสำคัญว่าบิตคอยเนี่ยกำลังจะพุ่งทะยานนะครับ เนื่องจากการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ หรือ FOMC ส่วนตัวผมว่าใช่นะครับ ก็จะเป็นรอบหนึ่งของ Bitcoin ที่จะขึ้นแรงมากๆเลยนะครับ ก็ต้องเก็บกันแล้วแหละนะครับ ก็อันเนี้ยน่าจะเป็นหลุมครั้งสุดท้ายนะครับของ Bitcoin นะ หลุมนะ ผมย้ำนะครับว่าหลุมนะ ไม่ใช่ราคาย่อครั้งสุดท้ายนะครับ อาจจะมีการย่ออีกย่อยๆ สักเดือนตุลาอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ผมว่าถ้าเกิดมันจะขึ้นได้แบบ flow หรือ fund flow จริงๆ เนี่ย น่าจะหลังการเลือกตั้งนะครับ หลังจากการปล่อยอัตราดอกเบี้ยเนี่ย คือเขาพยายามที่จะทำให้หุ้นน่ะหรือ Ethereum หรือ Altcoin เนี่ย มันขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้เงินตรงเนี้ยกลับไปสู่ เรื่องของการเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะมีการทำสงครามอะไรกันปลายปีเนี่ย เพราะว่าสงครามเรื่องของตะวันออกกลางเนี่ย มักจะดุเดือดเนี่ยก่อนคริสต์มาสทุกทีนะครับ ก็ เตรียมใจกันไว้ด้วยนะครับ ว่าเราก็จะเข้าสู่ในสภาวะถดถอยด้วย แล้วก็สินทรัพย์เนี่ยพุ่งแรงด้วยนะครับ ก็ต้อง จับสินทรัพย์ให้ถูกนะครับ แล้วก็ดูสินทรัพย์ให้ถูกประเภทถูกที่อะไรอย่างนี้ นะ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องของข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก การวิเคราะห์นะครับ ของ คนนี้ชื่อCrypto Rover นะครับโพสต์ไว้ใน X 15 กันยาปี 2024 คนนี้เชียร์เรื่องของ 0.5 basis point นะครับ ที่จะมีการปรับอัตราลดการดอกเบี้ยนะครับ จากปัจจุบันที่ 500 ถึง 525 basis point ก็จะเหลือ 450 ถึง 475 basis point ก็คือ จะ 0.25 หรือ 0.5 นะครับ อันนี้เป็นนักวิเคราะห์ที่คาดการเอาไว้ นะครับ ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยประมาณนี้ประมาณนี้ แต่แล้วก็ในวันที่ 18 กันยายนนะครับ ส่วนตัวผม 0.25 หรือ 0.5 ไม่ต่างกัน นะครับ คืออาจจะทำให้สินทรัพย์พุ่งแรงถ้าเกิดเป็น 0.5 นะครับ เขาก็หวังว่าประมาณนั้นไง ให้เป็น 0.5 แต่ส่วนตัวผมอ่ะ ผมมอง 0.25 นะครับ เขาต้องมองเรื่องของดอลลาร์เอาไว้ด้วย นะครับ dollar index จะต้อง ไม่รูดลงมากนะครับ ยังคงรักษาค่าออกมาได้ นะครับ ตัวของ dollar index นะครับ ตัวของดอลลาร์เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ คือพยายามคงเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ให้ได้ นะครับ เพราะว่า ถ้าไป 0.5 เนี่ย สินทรัพย์มันจะพุ่งเลย นะครับ แต่ก็ต้องย้ำว่า ถ้าไป 0.5 เนี่ยผมว่าเขายังไม่ปล่อยหรอกนะครับ น่าจะ 0.25 เพราะว่า มันจะมีการเลือกตั้ง นะครับ ผมยังมองแค่ 0.25 นะ ก็คือ 0.25 เราก็จะมีการเทลง ดอลลาร์ก็จะแข็งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ กราฟ เรื่องของ dollar index ก็จะมีการผงกหัวขึ้น เราก็ลงต่อนะครับ เพื่อจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยเข้าไปซื้อพวกสินทรัพย์นะครับ เราก็จะกลายเป็นช่วงที่กำลังจะเข้า bullish ก็คือตุลาคมนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีภาพการ ย่ออีก ผมจะเชื่อว่ามีย่อนะครับ แต่ว่า ในรอบ FOMC ครั้งนี้น่าจะเป็นหลุม แล้วเป็นหลุมครั้งสุดท้าย นะครับ ส่วนตัวผมว่าไม่น่าพุ่งเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นรอบครั้งสุดท้ายที่ ตลาดกำลังจะไป นะครับ ดังนั้น จับตาดูให้ดีนะครับ แอลคอยน่าจะมีการขยับ บิตคอยน่าจะมีการขยับ และการขยับครั้งนี้ เป็นเพื่อเข้าไปสู่เรื่องของการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า ปลายปีนี้นะครับ เขาก็ต้องทำให้ดอลลาร์แข็งนะครับ ฉะนั้น จะ ลดถึง 0.75 เนี่ย นะครับ 0.5 เนี่ยยากนะครับ แต่บางสายบอกเอา 0.75 เลยคือ อยากให้สินทรัพย์เนี่ย นะครับขึ้นนะสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงแต่ผมว่าไม่น่าจะทำได้นะครับ ถ้าเป็นตามสมัยของไบเดนเนี่ยคือคุยโบไว้ก่อนว่าจะลดนะครับ แต่พอลดจริงลดน้อย นะครับ เพื่อจะให้สินทรัพย์เนี่ย เทไปดอลลาร์แล้วก็ได้เปรียบสำหรับกลุ่มนักลงทุนบางกลุ่มนะ ผมก็มองไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ ดูแลตัวเองด้วยละกันมันมีความเสี่ยงนะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นลงอย่างที่ผมพูดก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นแนวเอาไว้ นะครับว่า ส่วนใหญ่เนี่ยในอดีตในช่วงปี 2 ปีเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ตลอดนะครับ ในช่วงของเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็มีความผันผวนเรื่องของสงคราม ฉะนั้นสงครามเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ว่าประมาณช่วงเดือนตุลาเนี่ย นะครับ น่าจะเป็นช่วงที่หนักพอสมควร โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็ LUNA แล้วก็ XRP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้เราหวังว่า Luna Luna C XRP จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี